ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่อย่างพอเพียงนะครับ รายการนี้ก็มาพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 9 นาฬิกาโดยประมาณทางสถานีโทรทัศน์อิสรธรรมจานดาวเทียม PSI ช่อง 235 นะครับ หรือทางอินเทอร์เน็ตก็ติดตามรับชมสดๆได้ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกเลยนะครับ www.isaratham.com นะครับท่านผู้ชมต้องการจะแสดงความคิดเห็นก็ส่ง SMS ผ่านทางมือถือนะครับ ส่งข้อความของท่านนะครับ พิมพ์ BB แล้วตามด้วยข้อความส่งมาที่ 464 2233 นะครับ 464 2233 วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับที่ 3 มีนาคม 2558 ตรงกับ 14 ค่ำเดือน 4 ปีมะเมียนะครับ ซึ่งก็ เป็นวันที่ใกล้กับวันมาฆบูชาแล้วซึ่งก็เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันบุญวันที่พวกเราชาวพุทธที่จะได้รำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีพระเมตตากับบรรดาชาวพุทธและก็สรรพสัตว์ทั่วโลกนะครับแน่นอนทีเดียวครับสำหรับรายการนี้นะครับนอกจาก SMS แล้วท่านผู้ชมก็โทรมาแสดงความคิดเห็นได้นะครับจดเบอร์โทรกันก่อนช่วงหน้าก็จะเปิดสายกันโทรมากันได้นะครับ034 966 527ถึง28นะครับ034 926 966 527ถึง28นะครับ แล้วก็รายการนี้ก็สนับสนุนโดย <coughs> น้ำดื่มใจครับน้ำสะอาดน้ำมีคุณภาพน้ำใจน้ำที่ใครๆก็ต้องการช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นผลิตจากแหล่งธรรมชาติ สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ083 039 1939 083 039 1939 อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ น้ำสมุนไพรตราสบายสดชื่นดื่มสบายคลายโรคมีสรรพคุณมากมายครับเช่นแก้ร้อนในดับกระหายลดน้ำตาลในเลือดและละลายไขมัน ช่วยบำรุงไตบำรุงเส้นเอ็นขับปัสสาวะระงับอาการอ่อนเพลียและคลายเครียดช่วยลดความดันปรับสมดุลธาตุทั้ง4ของร่างกายช่วยให้ร่างกายสดชื่นยิ่งขึ้น ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสมไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่เจือสีและกลิ่นสังเคราะห์สนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับ089 04 รายการ ที่มาสนทนาธรรมให้ปัญญากับเราในเรื่องราวต่างๆรวมทั้งมุมมองในเรื่องของข่าวสารในแต่ละวันในแนววิถีพุทธพวกเรามาน้อมใจกันกราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระนมัสการครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัทผู้รับชมรายการ อยู่อย่างพอเพียงทางสถานีอิสระธรรม ช่อง 235 คุณก้องเกียรติพุทธกิจผู้ดำเนินรายการ วันนี้วันโกน พรุ่งนี้วันพระวันกลางเดือน ขึ้น10 เดือน เดือน3กลางเดือน3แต่ว่าปฏิทินฝรั่งก็เป็นเดือน 4
ครับ
ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่จริงวันนี้พระต้องโกนผม
อ๋อนี่จริงๆถ้าคำว่าโกนนี่คือโกน
โกนผมเป็นวันจะต้องใหญ่
ครับ
ที่วันโกนพรุ่งนี้พระใหญ่ที่วัดก็มีกิจกรรมวันใหญ่โดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เป็นวัน มาฆบูชาเป็นวันที่ ถือว่าเป็นฤกษ์แห่ง การบูชาสำคัญ คนสมัยเก่าๆหรือแม้ปัจจุบันเขาก็เรียกว่าวัน จาตุรงคสันนิบาต คนสมัยนี้ก็จะดูฟังแล้วอะไรลงๆอะไรบาดๆแต่ว่าที่แน่ๆก็คือ คำว่าจาตุรงคสันนิบาตหมายถึง วันที่ครบ องค์สี่คือประกอบไปด้วยองค์สี่คือ พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปิโมกข์หลักการพุทธศาสนาก็คือภิกษุ ตั้งแต่สุสงฆ์ มาโดยไม่ได้นัดหมายภิกษุเหล่านั้นมา ที่มานั้นทหารชายชน เลยอริยเจ้าก็คือเหล่านั้นเนี่ย เป็น พระสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าคือลูกศิษย์ก้นกุฏิด้วยเหตุผลว่าพระองค์ทรงบวชด้วยวิธี ยติ วิธี ด้วย ทรงบวชด้วย การกล่าวว่าท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำให้ถึงที่สุดทุกข์โดยชอบเถิด วิธีบวชอย่างนี้แหละ จึงทำให้สำเร็จประโยชน์พระอรหันต์เหล่านั้นคือท่าน ก็เป็นผู้รุ่งเรืองด้วยฤทธิ์การเพราะฉะนั้นพระอรหันต์เมื่อมารวมกันจำนวนมาก โดยไม่ได้นัดหมายก็ถือว่าเป็น เรื่อง เกือบจะปกติแต่คนธรรมดาสามัญอย่างพวกเราก็มองดูว่าไม่ปกติเพราะอยู่ดีๆ พระพันกว่ารูปมา
ถูกสาร
ไม่ใช่งานมีโทรศัพท์ส่งนั้นก็ เมื่อมาพร้อมแล้วพระศาสดาก็ทรงแสดงธรรมธรรมสำคัญที่ทรงแสดงเนี่ยก็คือ เรียกว่าโอวาทปฏิโมกข์หรือ โอวาทที่นำมาซึ่งหลักการประพฤติปฏิบัติ ทรงย่นย่อพระธรรม 84,000 ข้อให้ลด เหลือลง3อย่างเรียกว่าไม่ทำชั่ว ทำดีทำใจนี้ให้ผ่องแผ้วหรือผ่องใส งั้นวันพรุ่งนี้จึงเป็นวันสำคัญยิ่งของพระพุทธศาสนา เป็นวันที่พระองค์ทรงวางธรรมนูญชีวิตเอาไว้ให้กับ ภิกษุบริษัทสี่คือภิกษุณีอุปกวา ในฐานะลูกหลานพุทธเดิน ส่วนเรื่องบริจาคทานเอาไว้ที่หลังก็ได้ สำคัญที่สุดก็คือเข้า วัดฟังธรรมถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่าเราจะเห็นว่าพระศาสดาทรงเน้นไม่ทำชั่ว แล้วก็ทำดีทำดีก็คือการเข้าวัดฟังธรรม กุศลสูปสัมปทาการเข้าวัดฟังธรรม แล้วมันเกิดกุศล
พระองค์
ทำดีด้วยความมีกุศลหรือมีปัญญา
พระพุทธองค์นี้เน้นย้ำในเรื่องของพระธรรมเลยนะครับ
แล้วก็ หลังจากนั้นเมื่อนาทำให้สะอาดเองพัฒนาทำเองไม่หมกมุ่นไม่เมามัว ไม่หลงลืมไม่หลงไหลอยู่ใน กามคุณทั้งห้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส งั้น วันพรุ่งนี้ดี ที่สุด เป็นบุญสุดยอดที่สุดก็คือการเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีลจดชโยต่อ อุดมการณ์อันซื่อตรงของพระศาสดาเพราะเราจะได้เข้าใจว่าอะไรเป็นหลักการที่แท้จริงของพระพุทธศาสนา ก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนในชาติทั้งหลายอยู่ใกล้วัดไหนถ้าเป็น พุทธบริษัทก็เข้าวัดนั้นแล้วสังเกตดูว่าวัดนั้นเขาสอนอะไร ถ้าหนักไปทางเรี่ยไรรับบริจาคขอเงินขอทองก็หาวัดใหม่เข้า เข้าวัดที่เขามีคำสอนมีคำสั่งมีคำอบรมมีวิธีการปฏิบัติที่จะนำพาให้เรามีจิตผ่องแผ้วนำพาให้เรามีจิตสงบระงับนำพาให้เราสะอาดฉลาดสว่าง
ครับ
เนี่ยก็ถือว่าจะตรงต่อคำว่ามาฆบุญมีดิถีวันการมาบุญแบบมาฆะจริงแล้วก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สมัยก่อนนั้นตอนที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่เนี่ย แรกๆยุคแรกๆเนี่ยยังไม่มี แต่ว่ามันจะตรงกับวันมาฆะเนี่ย จะตรงกับวันศิวาราตรี คือคืนวันเพ็ญที่ไหว้พระศิวะ
อ๋อคือความเชื่อเดิมของพราหมณ์
เป็นความเชื่อเดิมของพราหมณ์คือคืนวันเพ็ญที่ไหว้พระศิวะไหว้พระพรหมหรือไหว้พระนารายณ์แต่เขา พวกฮินดูเขาเรียกว่าวันศิวาราตรี ก็คือวันไหว้พระศิวะ ทีนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในคืนวันเพ็ญที่ไหว้ พระศิวะด้วย
ครับ
แต่เปลี่ยนเรียกคืนวันมาเป็นวันมาฆบุญมี
ครับ
ดิถีเพเดือของวันเป็นสวงศิวลึงอะไรก็ว่ากันตาม ไปตามเหตุตามปัจจัย
ครับ
สมัยก่อนเด็กๆฉันก็ทำนะ
ครับ
ฉันเนี่ยมันเป็นพวกพ่อมด เลยล่ะในบ้านฉันจะ มีทั้ง รูปพระคริสต์ รูปพระคริสต์แล้วก็รูปพระคัมภีร์ ของอิสลาม รูปของพระศิวะ
หลวงปู่ไปทุกศาสนาเหมือนกันศึกษา
ศึกษาไง
ครับ
ฉันมีเพื่อนเยอะแยะ เรารู้ว่าสอนอะไรสอนอะไรแล้วเราก็เข้าใจแล้วที่จะไปนั่ง เขาร้องเพลง